พอมีสินเชื่อใหม่ออกมานะครับ ใครๆก็ต้องให้ความสนใจกับคนที่ต้องการเงิน และถ้ายิ่งง่ายขึ้นด้วย โดยการใช้มือถือของเรานี่เองนะครับทำการสมัครกู้ยืม แบบว่าไม่ต้องออกจากบ้าน ก็ยิ่งน่าลองเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่เกิน 10 นาทีนั้นก็จะรู้ผลกันได้แล้ว สวัสดีครับ พบกับเรา Offline Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันนึงนะครับ ที่จะแนะนำสินเชื่อที่มาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ก็เป็นสินเชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับที่ถูกกฎหมายและหลายๆคนนะครับก็ให้ความนิยมกันมากๆ พร้อมกับการอัปเดตใหม่ในสินเชื่อของเขานะครับให้กับทุกคนได้รับรู้กัน ลองทายกันดูนะครับว่าจะเป็นสินเชื่ออะไรกันได้บ้าง แต่ถ้าอยากจะรู้แล้วจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ที่นี่นะครับก็คือ Money Thunder ก็จะเป็นแอปที่ถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อถือได้ เพราะว่าหลายคนนั้นรู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งเขาเองนะครับก็จะอยู่ในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ และการอัปเดตล่าสุดนะครับในสินเชื่อที่เขาให้บริการอยู่ในตอนนี้ก็จะมีสินเชื่อเงินสดที่เป็นรูปแบบของ Nano Finance อาจจะฟังดูเป็นชื่อเดิมนะครับ แต่ว่าเขาได้มีการอัปเดตใหม่ล่าสุด เพื่อให้ง่ายกว่าเดิมในการสมัคร และก็จะได้รับเงินก้อนเต็มจำนวนแบบไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆ ในวงเงินที่สูงสุด 100,000 บาทครับ ตามอัตราดอกเบี้ย 2.75% ต่อเดือน สามารถเลือกรับเงินได้ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็จะเป็นเงินหมุนเวียนให้ใช้กันได้ต่อเนื่อง ผ่อนสบาย จะผ่อนเป็นขั้นต่ำก็ได้อยู่ที่ 2% ของวงเงินที่เราได้รับมานะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับที่จะรับเงินกันได้ ก็จะเป็นการรับเงินครั้งเดียวเป็นเงินก้อน แล้วก็แบ่งจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ โดยจะแบ่งเป็นเท่าๆกันทุกเดือน ผ่อนได้นานสูงสุด 60 เดือนด้วยกันครับ ซึ่ง Money Thunder เองนะครับที่เขาได้มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่สมัครง่าย แล้วก็ไม่ใช้สลิปเงินเดือนด้วย สมัครกันได้สบายๆครับ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเรานี่เองนะครับ โดยเบื้องต้นนั้นการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะใช้ระบบ AI เข้ามาช่วย ก็จะง่ายและไวขึ้นด้วยครับ การอนุมัตินะครับก็จะไม่นานเกินรอครับ ไม่เกิน 10 นาทีก็จะรู้ผลกันแล้ว และบอกเลยว่า 80% ของผู้ที่เคยสมัครแอป Money Thunder นะครับ จะผ่านการอนุมัติแทบทุกคนเลยครับ แล้วก็จะได้รับเงินก้อนนะครับ อย่างที่ทุกคนต้องการ และนี่นะครับก็คือการอัปเดตใหม่อีกครั้งของสินเชื่ออย่าง Money Thunder ที่เป็นสินเชื่อในรูปแบบออนไลน์นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายให้บริการได้กับทุกคนครับ ใครที่คิดว่าการนำเสนอคลิปนี้ของเรานะครับ ดีและรู้สึกมีประโยชน์กับทุกท่านอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Offline Channel ของเราไว้ด้วยครับ และคลิปหน้าจะมีเรื่องราวของเงินสินเชื่อต่างๆ หรือว่าการยืมเงินจากที่ใดก็ตามนะครับ จะนำมานำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้อีกเช่นเคยครับ